ล่องแก่งนะคะ หนานมดแดงค่ะ เราต้องข้ามถนนนะ เรามาล่องแก่งกันค่ะ ที่นี่นะคะ ล่องแก่งหนอน
หนึ่งสองสาม เช็คหนอตา
พี่เข้าไป พี่เข้าไป
เอา ยังไม่เต็ม เอายังไม่เต็ม
อ่ะพี่มาวินไม่เข้าไป
คนเนี่ยเต็มแต่คนถ่าย
เอออายุไม่เกินเท่าไหร่ เขาบอกอายุไม่เกินเท่าไหร่ ลงล่องแก่งเขาเป็นห่วงสว
เขาหวังสว
ห่วงสว
ว่าไงเอ่ย ไอ้มดแดงค่ะ
ที่ไหนพี่ดาพี่ดาหนาน
อำเภอลานข่อยอำเภอลานข่อยอะไร
แล้วที่นี่
ตำบลลานข่อยหนานมดแดง
วันนี้เรามาล่องแก่งนะ
หนานมดแดงล่องแก่งหนานมดแดง
ล่องแก่งหนานมดแดงเขาบอกหนานแปลว่าอะไรล่องน้ำใช่ไหมเห็นพี่คนนั้น
หนานแปลว่าล่องน้ำเหรอ
เห็นเขาว่างั้นไม่รู้จริงไหมต้องถามไกด์เรา นี่เป็นทางเข้านะคะ หนามมดแดงเขามาล่องแก่งกันนะ เราจะเข้าไปดูข้างในว่าจะขึ้นไม่ขึ้นจะลงไม่ลงเดี๋ยวเราดูก่อนนะ สไลเดอร์บนต้นไม้ลงมานะคะ คนที่มาเที่ยวล่องแก่งกัน
เสร็จแล้ว
แล้วก็มีใส่ชูชีพ
เรือยางแล้วเขาจะพาโอ้ยเขานั่งได้หลายคนแต่ว่า
เดินดูก่อนเดินดูก่อน
ล่องแก่งล่องแก่งล่องแก่งหนามมดแดง จังหวัดพัทลุง อันนี้จังหวัดพัทลุงเนาะฮะน้องใจ อันนี้พัทลุงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พัทลุง หนามมดแดงล่องแก่งหนามมดแดงจังหวัดพัทลุงนะคะ
เอาก็อยากลงก็ลง
ไปทำหน่อยอันนี้ขนมทางใต้นะคะ
สไลเดอร์น่าเล่นได้ไง
อันนี้ขนมทางใต้
เขาเรียก
เรียกว่าอะไร
เม็ดมะม่วง
หิมพานต์
มะม่วงเชื่อมน้ำตาล
เคลือบน้ำตาล อร่อย
โมงวัวขก
โมงขอกโมงขอก
สวนเจ้าเย็น สวนเจ้าเย็นนะเขามีชื่อของเขาแต่มีสไลเดอร์ข้างบนนะเนี่ย ไหลลงมานะคะลงตุ้มข้างล่างเลย นี่คนเขาขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนกัน
อันนั้นแหละใบมันเขาไปใส่ในใบของมัน
มีมดนะคะตรงนี้ก็เป็น เหมือนกับ อะไรนะ เป็น ร้านอาหาร coffee shop เล็กๆนะคะ คนเขาก็มานั่งรอกันนะ มีเรือยาง เขาให้ขึ้นบนไปได้ไงขึ้นไปข้างบน เขาให้ขึ้นไปข้างบนได้นะคะ ล่องแก่งหนามมดแดงนะคะ จังหวัดพัทลุงนะ มีเรือยางเต็มเลย เป็นเรือแคนูนะคะนี่เรือแคนู เขาเรียกเรือแคนูนะ ต้องคนพายเป็นนะคนพายไม่เป็นนะมันหมุน ยุ้ยพายเป็นนะ
ก้อนหินมันออกไปนะด้วย ต้องมีหลัก
เขาหลงน้องๆผู้หญิงนะคะวัยรุ่นเขาน้องผู้ชายผู้หญิงเขาก็จะ กล้าเล่น จริงมันน่าสนุกนะถ้ามีเวลาเนี่ยเล่นได้ข้างล่างก็จะมีน้ำ
ลงนั่ง
ล่องแก่ง เดี๋ยวดูน้ำที่ล่องน้ำเป็นยังไง สถานที่เป็นแบบนี้
เปล่าเปล่าพี่โจ๊กกันนะน้อง ตั้งแต่พูดเล่นอยู่เลย
เลยปลาคนนู้น ลากลาดเลยลูกไปกันเลย มึงกิม ดึงลาดไปอยู่ข้างปีนี่ ตั้งแต่ตั้งกล้องไว้
นั่งข้างล่างเข้ามา น้ำเล่นได้ น้องยุ้ยไปเล่นเลย นะ พูดถึงหน้าเล่นนะ เหมือนพายงับเนี่ย เอามาจะจับปลาป้อมลงไป
ต้นไผ่ใหญ่มากเลยต้นไผ่
ไม่ปลาป้อมลงไม่ได้หรอกต้องคนอื่นพา งั้นแม่ลงมานั่งตรงนี้
จะวิ่งหนี
ลงได้นะ ลงไปล่องแก่ง คนละ200นะคะ ถ้าพายเรือก็จะมีสตาฟลงไปด้วยอีกหนึ่งคนนะคะช่วยดูแลเราก็จะพายเรือตั้งแต่ข้างบนล่องแก่ง ลงไปเรื่อยๆนะคะ ล่องแก่ง ปลอดภัยค่ะปลอดภัย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่
ตอนนี้อยู่ที่ล่องแก่งหนานมดแดงครับ
จังหวัด พัทลุง
พัทลุง
ตอนนี้เราอยู่
ป่าพยอมครับป่าพยอม
ป่าพยอม
อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
สวยมากนะ ถ้าใครเป็นแบบว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเขาล่องแก่งจากต้นน้ำลงมา
เป็นฝายน้ำล้นจากคลองน้ำใสครับ
และน้ำใสบริสุทธิ์มากเลยนะคะ เด็กๆเล่นน้ำกันเนี่ยนะคะ เด็กๆเล่นน้ำกันตุ้มตำตุ้มตำนะคะ เดี๋ยวใครสะดวกนะเพื่อนๆเราก็เดี๋ยวก็จะลงเล่นน้ำด้วยเช่นกันนะคะ ล่องแก่งหนามมดแดงนะคะ จังหวัดพัทลุงนะคะ
ไปลองแก่งกันไปเลย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีต้นน้ำอยู่ข้างบนนะคะ เป็นฝายน้ำ ไม่อันตรายนะคะ เด็กก็เล่นได้ เพราะน้ำมันตื้นค่ะ
เด็กแม่ไปลองแก่งกัน
อันนี้นะคะทางใต้เขาเรียกว่าจำปาดะนะคะ คนนี้ฝีมือมาก ดึงออกเป็นยวงได้เลยนะคะ ลูกเขาจะลูกไหนคะพี่โชว์ลูกให้ดูหน่อยลูกเขาอ๋อนี่เขาจะเหมือนขนุนนะคะ แต่ทางใต้เขาเรียกจำปาดะนะคะเขาจะเอาเมล็ดเนี้ย ค่ะคล้ายขนุนจะเอาเม็ดกับเนื้อเขาจะมีนิดเดียวแต่เขาจะเอาไปทอดนะคะ ทอดกับแบบให้กรอบๆกับน้ำมันนะคะ จะอร่อยมากนะคะ นี่
เดือนนี้นะคะจะได้
จำปาดะนะ
ไม่ได้เอา
มันมีทุกปีไหมอะพี่ จำปาพี่พัด จำปาดะมันมีทุกปีเลยไหมหรือว่ามันออกตลอด
ค่ะจะมีเดือนตุลาคม
จะมากที่สุดใช่ไหมคะอ๋อแพงไหมพี่แพงไหม
จำปาดะต้องมาทานตอนหน้าเดือน
ตั้งแต่9 กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจะมี
อ๋อ แพงไหมพี่แพงกว่าขนุนไหมแพงกว่าขนุนไหมคะ จำปาดะแพงกว่าไหม
กับอะไรครับกับขนุนเหรอ
ไม่มันแพงกว่าไหมจำปาดะ
แพงกว่าครับแพงกว่า
อ๋อแพงกว่าด้วยนะ แพงกว่าด้วย โอเค เออเขาไปล่องแก่งข้างบนมา อ๋อเขาพายให้นั่ง
เราจะว่ายน้ำ แบบนี้ กลัว
เขาพายมาก็จะสิ้นสุดตรงนี้นะ เนี่ยเขานั่งสบาย
พรมน้ำมนต์ให้หน่อยจ้า
เดี๋ยวจับคว่ำให้ไม่ต้องกลัวหรอกไม่เปียก
เฮ้ลุยลงไปเลยไหนลุยแล้ว
เขามาถึงฝั่งนะคะ หนามมดแดง
ตามโดดก่อน เดี๋ยวตอนนี้จะโดดตาม
โอ้น้องเพิ่งมา
ไปถ่ายตรงนั้น นั่งกับสาวสวยๆต้องเพิ่มพลังหน่อย
ขยะเต็มเลย
เนาะกระบอกน้ำอีก โอ้โห
ของใครที่มาสองงานอีก
ขยะ
ขยะครับขยะ
เดี๋ยวถ่ายรูปตอนพวกเขามาถึงกันอีก
ใช่เขาถ่ายรูปพายเรือกันนะ ครอบครัวนะคะ หลานนะคะ นี่ลูกๆหลานๆกันนะคะ เขาก็ลงมา พายเรือลงเล่นกันนะ
นั่งเฉยๆแล้วจะถ่ายรูป
จะถ่ายรูป น่ารักนะคะ มาเป็นครอบครัว ให้แม่ถ่าย ข้างบน
สองลำอ่ะ
ไม่ต้องเป็นของสีส้มสีส้มของเรา
ไปของน้องสีแดง
เออสีแดงสีแดงหมายถึงเรือ
ใช่
น่าจะงั้นเนาะ เขา2-3 ชั่วโมง
สองล
โอ้มาแล้วตามมา
ำน้อง
<laughs> มาอย่างเร็ว
น้องนั่ง
กำลังตามกันมาอีก กำลังตามกันแต่ตอนนี้ฝนมันเหมือนใกล้จะตกนะคะ เขาเลยต้องรีบนะคะ รีบผายจ้ำผายจ้ำ ของกลุ่มเรายังไม่มานะคะ นี่กลุ่มแรกที่ไปก่อนเรานะ น่าจะเป็นทิวหลังๆนะคะ ครอบครัวสนุกกันใหญ่เลยนะคะ เราไปถ่ายน้องเขาหน่อย <laughs> น้ำตื้นนะคะ น้ำไม่ลึก มากันเป็นครอบครัวนะคะ ตีลังกาเลยตีลังกา เดี๋ยวป้ายุ้ยตะถ่ายให้ <laughs> หนึ่งสองสามโอ้ยเก่งมาก นี่เก่งมาก โอ้โห ดำๆไม่ค่อยลึกนะ ข้างล่างมันเป็นแบบเป็นหินน่ะ เป็นหินเป็นหิน กันนี้สนุกใหญ่เลย ล้มหมอเจ็บหลัง
ก็ยัง
อ๋อ ก้อนอิฐเหรอ อ๋อ ก้อนหิน
เอาแล้วเอา จ้าสวัสดีจ้า ไม่น่าเชื่อว่าจะถึงที่ได้ อ๋อ